ร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้างแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
อ่ะความรู้สึกแต่ละคนเลยลูก
รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆซึ่งมีสุดหล่อของเราด้วยครับนี่ลีมินโฮ
โอ้ย ครับผม
น่าเหมือนมากแล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นด้วย
มาครับขอบคุณครับ
แล้วก็ติดตามผลงานน้องด้วยครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่า
มากครับ
เป็นแบรนด์ที่เราแบบกินมาตั้งแต่เด็ก แล้วครอบครัวก็ทานด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็ทานด้วยเงี้ยแล้วได้มาเป็น brand ambassador ก็รู้สึกแบบ ใช่เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
คุณนิ้วต่อเลยจ้ะ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าใช่ครับทานมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ชอบน้องมากๆเลยเพราะน่าน่ารักมีคนบอกว่าผมหน้าเหมือนน้องด้วยบอกว่าทำหน้าแบบ
เออหนูเป็น reference
อย่างนี้ก็จะ
หนูเป็น reference
ก็จะคล้ายๆคล้ายๆน้องหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับพี่กัฟด้วย ก็ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีติดตามผลงานพี่กัฟเหมือนกันใช่เคยดูซีรีส์พี่กัฟด้วย
มากครับ ขอบคุณมากครับผม
วันนี้ก็ได้เจอกันแล้วก็ร่วมเวทีกันครั้งแรกครับ ก็ดีใจมากๆเลย
ของพี่กันนะครับ
ก็ตัวผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาเจอทั้งสองคนด้วยที่แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆเราก็มีโอกาสเห็นผลงานของทั้งสองคนมาตลอดเลยครับผมก็คือเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทุกวัน เราก็เห็นทุกวันครับผมก็คือดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้ให้ความร่วมมือกันดีมากๆครับสนุกมากๆ แล้วก็อีกอย่างก็คือเราก็มีโอกาสได้ผูกพันกับตัว เถ้าแก่น้อยมาตั้งนานแล้วด้วย แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับ เถ้าแก่น้อยมานานแล้วด้วยครับจนวันนี้สุดท้ายพวกเราก็ได้มาเป็น brand ambassador กัน
นอกนอกจากที่ขึ้นแต่ละคนขึ้นเทรนด์แล้ววันนี้ทั้งสามคนก็ขึ้นเทรนด์ของ เถ้าแก่น้อยเหมือนกันตอนนี้แบบ
เราจับมือไปด้วยกันนะครับผม
ครับผมช่วยๆกันครับ
<laughs>
อย่างนี้เราสามคนก็คือนัดกันปาร์ตี้ TAO KAE NOI ได้แล้วสิคะ
ปา
อะไรนะครับ
สามคนนัดปาร์ตี้
ปาร์ตี้จัดปาร์ตี้ TAO KAE NOI
ปาร์ตี้เถ้าแก่น้อย
TAO KAE NOI กันได้แล้ว
อ๋อได้ครับผม
น่าสนใจนะครับ
ได้ครับ
กินแต่ TAO KAE NOI เลย ทุกมื้อ
ทั้งงานเลย
ได้มาอร่อยครับ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยครับรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็
อ่า
ครับผมก็ฝาก เถ้าแก่น้อยด้วยนะครับ เถ้าแก่น้อยก็เป็นแบรนด์สาหร่ายที่เมื่อเราพูดถึงสาหร่ายแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะนึกถึง
ใช่
เถ้าแก่น้อยเป็นแบรนด์แรกๆเลยครับ ใช่ก็ เถ้าแก่น้อยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะทั้งทอดอบย่างหรือว่าเทมปุระครับ
อืม
ก็อร่อยทุกอย่างเลยครับฝากทุกคนด้วยนะ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก่อน
แคมเปญค่ะแฟนๆของเกียว
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนครับมีกิจกรรมอีกเพียบแน่นอนครับผม
ครับผม
เพราะว่า TAO KAE NOI เขาแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับผมก็จะมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับก็ติดตามราย
ใช่ครับ
เห็นมีเพลงด้วย
ละเอียดว่า จะร่วมโปรเจกต์อะไรกัน
อืม
ขอถามนิดนึงเห็นว่าเหล่าซีนิวได้มีการสอนภาษาจีนพี่กราฟด้วยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้โห จริงๆไม่ แค่ช่วยพี่กาวนิดเดียวครับไม่ไม่กล้าเรียกว่าสอน
อ่าฮะ
ไม่นิดนะ
ครับแล้วก็ไม่
ไม่นิดนะ
ทำนิดเดียวเองครับ ยังไม่ไม่กล้าเรียกว่าตัวเองเป็นเหล่าซูด้วยครับเพราะจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ แต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาสช่วยนิดๆหน่อยๆครับก็ดีใจครับวันนั้นก็เป็นวัน
เป็นเป็นสอนสอนเกี่ยวกับอะไรเป็นเพลงเหรอคะลูก
อ๋อเป็นเอ่อคำพูดใน TVC ครับ
อยากได้ยินมันยากไหมไหนคุณครูลองเออคุณครู
อะไรเราเราปานใจนะ
วันนั้น
ลองแกล้งสอนพี่
วันนั้นพูดเอาเอา อ๋อ
เออ
泰国อะไรนะ泰国有หวาน
อ่า
必有老板仔มั้งครับรู้สึกว่าจะประโยค
ไข่กัวโหยหวานใช่ไหม
泰国有หวาน
โยหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะใช่ครับ
แล้วสำเนียงมันแบบว่าหนูแบบจะเป็นคนที่แบบว่า accent แบบต้องเป๊ะเพราะว่าเคยแบบว่าร้องเพลงภาษาจีนอะไรเงี้ยก็อยากให้พูดแบบว่าให้ถูกแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย
เซ็นดี
ให้ถูกวรรณยุกต์
ครับ
ใช่ถูกวรรณยุกต์
จริง ๆ มีคนหลายคนมาให้นุนิวสอนเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
หรือว่าหนูเป็นครูเลยไหม
หนูไม่ได้เก่งขนาดจะเป็นครูขนาดนั้น
เปิดคลาสสอนภาษาจีน
แค่แบบว่าช่วยได้เท่าที่รู้แหละครับ
อ่าถ้าสมมติให้สอนเขาว่าแบบอร่อยหรือว่าคำว่ารักเนี้ยสอนทั้งสองคนได้ไหมทั้งพี่ซีแล้วก็พี่กัฟเอง
อร่อย อร่อย
เออ เมนูนี้อร่อยจังอะไรอย่างเงี้ย TAO KAE NOI อร่อย
อืม
เราปันใจอร่อยจัง
老板仔很好吃ครับ
แล้วปั่นใจเฮ้ยหาชีครับ
เออ
เราปันใจ很好吃
เนี่ยได้เลยครับ
เป็นไงคะ ได้เนาะ
ได้ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากพูดภาษาจีนแบบบอกรักแฟนๆหน่อย
แฟน
ครับเลยครับเลย
ได้แค่หัวหัวไอ้หนีอะ
อ่าไว้นี่
ได้แค่นั้นครับ
เออ
ได้ได้
อ่าพี่ซีอะคะ
อ่ะ
แฟนๆแบบอ่ะ
ครับแย่งไปแล้ว <laughs> ก็可爱爱你们
อ่า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟนๆถามว่าสัก
เอ้า
น่ารักรักรักพวกคุณนะ
โอเค
แฟนๆถามว่าสามคนนี้อาจจะแบบมีวันหนึ่งมีผลงานร่วมกันอาจจะมีไหม
ครับ ก็น่าจะ TAO KAE NOI นะฮะแต่ถ้ามีโอกาสก็
ก็เป็นไปได้นะก็น่าสนุกครับใช่ครับ
น่าสนใจเมื่อกี้คุยอยู่ว่า
ใช่ครับ
เห็นกราฟอยากเล่นเรื่องผี
อ่าใช่ที่แอบคุยแอบคุย
เออหรือเราเป็นผีทั้งสามคนเลยไหม
อยากเป็นผีเลย
เล่นเป็นผีเลยเหรอพี่
หนังผีเลย
ครับ
เป็นผีทั้งสามคน
ก็แสดงว่าโอกาสหน้าก็มีโอกาสลุ้นว่าพวกเราสามคนจะมา
อ่ะก็น่าสนุกน่าสนุกครับ
โอ้ถ้ามีโอกาสดีๆนะครับผม
ลง